5 แมพคนไทยที่ถูกลืม วงเล็บคลิปที่ผมเป็นไข้นะ เสียงมันเลยอาจจะแตกต่างจากคลิปก่อนๆนิดหนึ่งนะ โอเคเป็นว่าไปเริ่มเลยดีกว่า โดยแมปแรกนะฮะก็มีชื่อว่าผาไกลนะ ซึ่งอาจจะเป็นแมปที่หลายๆคนเนี่ยได้ยินชื่อแล้วอาจจะลืมนะว่าแบบมันคือแมปอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปในตำนานคลิปหนึ่งขึ้นมาให้ดู ก็อันนี้นะฮะ อันนี้เป็นคลิปก่อนคชาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะ ซึ่งเป็นคลิปในตำนานมากๆเลยนะ ตอนนี้หลายๆคนที่เคยเล่น Roblox ในยุคนั้นเนี่ยก็น่าจะคุ้นแล้วใช่ไหมว่าแบบผาไกลมันคือแมปอะไรนะ ก็แมปผาไกลนะฮะสร้างโดยทีเลเซอร์นะ ซึ่งจะเป็นแมปแนว roleplay คุณก็สามารถจะไปทำงานหาเงินภายในเมืองผาไกลได้ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาแต่งรถแล้วก็เข้าสังคมทำนู่นทำนี่ต่างๆนานานะ เอาเป็นว่าไปเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า UI แบบนี้มันบั๊กอะไรหรือเปล่านะ ก็คือเนี่ย อันนี้คือแบบผมพยายามจะเสกรถนะ เป็นมอเตอร์ไซค์ฟรีใช่ไหมผมกดเสกไปแล้ว มันบอกว่าคุณไม่สามารถเสกรถจากหน้านี้ได้ คุณต้องไปที่หน้า Inventory ถึงจะสามารถเสกได้ ซึ่งผมไปหน้า Inventory เนี่ย nothing นะฮะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> สงสัยแบบมันจะบั๊กนะ สุดยอดจริงๆเลย ก็เดี๋ยวเดินแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจเนี่ยกัน ก็ตรงนี้เป็นล็อบบี้นะฮะ ก็จะมีแบบคนสร้างอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็น last เหรอ คืออะไรเนี่ย อ๋อ ให้เราไปสมัครงานเหรอ ประมาณนั้นนะฮะ เออ แป๊บหนึ่ง เราสามารถสมัครเป็นครูได้ สมัครเป็นนักเรียนเหรอ student โอเค ก็ลองสมัครดูซิ ซึ่งถามว่าผมจะไปโรงเรียนยังไง โดยที่ไม่มีรถ อันนี้เป็นตรง quest เราสามารถคุยได้สวัสดี ว้าว แล้วผมก็ไม่สามารถเสกมอเตอร์ไซค์ได้จริงๆนะเนี่ย อันนี้ขนาดแบบผมมีอาชีพ มีนู่นมีนี่นะ <laughs> มันเสกไม่ได้ โอเค ก็เดี๋ยวแบบเดินไปแล้วกันนะ เดินยาวๆนะฮะ งานนี้ อีกยาวนานนะฮะจังหวะนี้ตรงนู้นมีวัดด้วยนะ ผมไม่สำรวจวัดดีไหมเนี่ย หรือผมจะเข้าเมืองดี <laughs> รู้สึกว่าแบบมันจะนานพอๆกันเลย ผมขอเข้าเมืองแล้วกันนะเอาแล้วก็แบบนี้นะฮะเราจะมีการหิวด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบซื้อข้าวซื้อน้ำด้วยก็เนี่ยสวัสดีครับ NPC คุยกับต้น ว้าว ต้นพูดอะไรอ่ะ โอ้โห ต้นพูดได้สุดยอดมาก อันนี้อะไรอ่ะ นกอินทรีในตำนาน <laughs> มันคืออะไรทำไมมันจู่ๆมันมาอยู่อย่างนี้อ่ะ มันคืออะไรเนี่ย ผมเอาเคียวฟาดได้ไหม ผมสามารถฟาดมันได้ไหม ไม่ได้ โอเค เข้าโรงเรียนดีกว่านะ รู้สึกว่าแบบนี้มันจะบั๊กเยอะมากเลยในมือถือ ผมคิดว่าในคอมมันไม่น่าจะบั๊กนะ โอเค อันนี้เป็นข้างในโรงเรียนนะ เป็นโรงเรียนแบบชนบทจัดๆเลยนะ โอเค working here สามารถทำงานที่นี่ได้โรงเรียนนี่อย่างกับหนังผีเนี่ย ไม่มีหลอดไฟเลยเหรอ ไม่มีพัดลมด้วยนะ นี่ผมสามารถทำงานตรงนี้ เอาทำไมผมเด้งอะโอเค เดี๋ยวผมไปที่อื่นบ้างดีกว่านะ ก็เมืองค่อนข้างจะสวยอยู่นะ อันนี้เป็นร้านเรนโบว์8นะ ไม่ใช่เซเว่นแต่นี่คือเรนโบว์8โอเค ก็ประมาณนี้ก็สำหรับแมปผาไกลนะฮะ แบบมัน broken มากๆเลยเนี่ย ผมไม่สามารถทำอะไรได้สักอย่างเลย และ map ต่อไปนะฮะก็คือ School History สร้างโดยคุณทับปองหรือตุ๊ปองนั่นเองนะถ้าเกิดเรียกแบบช้าๆก็ทับปอง ซึ่งเป็นคนไทยที่สร้าง map ผีเนี่ยค่อนข้างหลาย map มากๆเลยนะ แต่ละ map ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวไม่แพ้กับ map ฝรั่งเลย แต่ว่าผมเลือก School History เพราะว่ามันเป็น map ที่ดังที่สุดแล้วของทับปองเขานะ โดย School History เนี่ยจะคล้ายๆกับ Home Sweet Home แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเอกค่อนข้างจะห้าวกว่า Home Sweet Home นะก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะประมาณว่ามันมีโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมีเรื่องลี้ลับอยู่ แล้วตัวเอกของเราเนี่ยก็อยากจะลองไปล่าท้าผีก็เลยเป็นที่มาของ School History นั่นเอง ซึ่งก็มียูทูบเบอร์ไทยเนี่ยเล่นค่อนข้างจะเยอะนะ เป็น map ที่มีคุณภาพแต่ว่าก็ตามสไตล์ของ map ผีแบบรวดเดียวจบนะ ก็คือมันจะไม่มีอัปเดตอะไรมาเพิ่มเลย ก็ทำให้คนเล่นเนี่ย drop ลงทุกวันทุกวันจนปัจจุบันนี้นะฮะ map School History เนี่ยก็มีคนเล่น0คน เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง map คนไทยที่ถูกลืมในคลิปในวันนี้นั่นเอง แต่ปัจจุบันนี้นะฮะแบบนี้ยังสามารถกดเข้าไปเล่นได้นะ ถ้าเกิดใครแบบอยากลองสัมผัสประสบการณ์เกมผีฝีมือคนไทยเจอกับนางรำเนี่ย ก็สามารถมาลองใน map นี้ได้เลยนะ แต่ผมขอผ่านเพราะว่าผมกลัวเกมผีโอเคก็จบไปแล้วสำหรับ map นี้ไป map ต่อไปกัน และ map ต่อไปนะฮะก็คือ map Calm Life นั่นเอง เป็น map คนสร้างเดียวกับผาไกแต่ว่าเป็นผาไกที่มีทีมงานคนละชุดกันนะ โดย Calm Life นะฮะจะเป็น map ที่คล้ายๆกับ Bloxburg แต่ว่าเป็น Bloxburg ที่ผสมกับความเป็น FiveM ก็เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเริ่มเลย ก็สวัสดีพี่หลวงพี่หลวงพี่เป็นใครอ่ะ <laughs> หลวงพี่ไซตามะ พี่แก AFK อยู่นะ เป็นแบบคนเล่นเพียงแค่2คนในโลกใบนี้นะซอฟผมกับเขาเนี่ย แล้วก็เกมนี้มีระบบแบบเลเวลอาชีพเลยนะ ยิ่งทำเลเวลเยอะเนี่ย คุณก็สามารถทำอาชีพมันเนี่ยในสายที่มันลึกขึ้นได้ ก็ผมสามารถจะทำงานนี้ได้ อันนี้เป็นงานแบบเริ่มต้นนะฮะ และแอนิเมชันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือแอนิเมชันวิ่งนะ สุดยอดมาก โอเค อันนี้ผมสามารถทำงานเป็นแบบคนส่งของได้ เข้าไม่ได้ อ๋อ ต้องเปิดก่อน <laughs> ฉลาดจริงเลยแล้ว โอเค เขาให้ไปหยิบกล่องนะ มา หยิบกล่องมา นี่เรามาแล้วนะฮะ แล้วก็เราต้องเอากล่องไปไหนเนี่ย location Technic Shop ซึ่ง Technic Shop อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมี minimap ไหม <laughs> เดี๋ยวผมไม่รู้ แล้วก็เกมนี้นะฮะ รู้สึกว่าเราสามารถจะแบบเด็ดมะม่วงกินได้ใช่ไหมผมลืมไปแล้ว เนี่ยผมสามารถเด็ดมะม่วงกินได้อร่อยเลย โอ้โห กินทั้งเปลือกเนี่ย มันก็จะมีค่าแบบความหิวน้ำ แล้วก็ค่านอนหลับนะ ก็สามารถเพิ่มได้แบบค่อนข้างง่ายได้นะ โอเค อันนี้ไปในเมืองนะ ผมแบบไม่รู้เหมือนกันว่า tech shop อยู่ไหน มันมี minimap ไหมอย่างน้อยอ่ะ เอ๊ะผมจำได้ว่าในร้านส่งของเนี่ย มันจะมี minimap บอกอยู่นะแบบที่ไหนเป็นที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้เป็นที่ของเรานะ ส่วน tech shop เนี่ย โอ้โห ในเมืองนี้เลยเหรอ ไม่ไกลนะ มันก็แบบสามารถเดินไปได้ โอเค ไป โอเคมาถึงแล้ว ผมจะส่งจดหมายเข้าไปเรียบร้อยได้มา6เหรียญนะฮะถ้าเกิดจะให้ผมเดานะแบบเนี้ยทำไมมันถึงตายนะก็ ง่ายๆเลยนะฮะมันอัปเดตค่อนข้างช้านะแล้วก็ความแหลกระดับเนี้ยทำให้ผู้เล่นส่วนมากของ Roblox เนี่ยเข้าถึงยากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้มือถือแรงมากหรอกนะมันก็เลยจะแบบจะเล่นไม่ค่อยไหวนะแบบเนี้ยเนี่ยคือแบบผมต้องก้มหน้าตลอดเวลาถ้าเกิดผมไม่ก้มเนี่ยผมแหลกนะฮะเนี่ยประมาณนี้เลยนะโอเคนี่เป็นห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาตรงชั้น2ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมสามารถเช่าได้ซึ่งค่าเช่าก็120ต่อการเช่า1ครั้งนะโคตรจะแพงก็ถือว่าเป็นประมาณนี้สำหรับ map Calm Life นะผม lag เกินแล้วผมออกดีกว่านะเพราะว่ามันไม่ไหวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่ค่อนข้างคุณภาพมากๆสำหรับคนไทยนะแต่ว่า lag ไปหน่อยนะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าถึงยากนะอันนี้ขนาดกราฟิกแบบต่ำสุดมันยัง lag ขนาดนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะก็คือ map ศาลาพักใจนั่นเองนะซึ่งเป็น map ที่ค่อนข้างดังมากเมื่อสมัยก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก็คนเล่นนะฮะ0คนนะก็จะเป็น map แนวนั่งชิลๆนะอารมณ์แบบพวกจุดพักใจแล้วก็ city บ้านนาแต่ว่าเป็น city บ้านนาเวอร์ชันที่แบบมีอะไรให้ทำน้อยกว่าประมาณนั้นก็เนี่ยอันนี้ผมสามารถเข้ามาสำรวจบ้านได้ซึ่งโคตรจะมืดเลยน้ำสีขาวๆ ดู sus ดีนะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับศาลาพักใจไป map ต่อไป map สุดท้ายดีกว่าและ map สุดท้ายของคลิปในวันนี้นะฮะก็คือ Thai Scary Story 2 ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งใน map ตำนานของคนไทยเลยก็ว่าได้นะพัชชาเนี่ยเขาเคยเล่นแบบนี้ไปถึง 12 part เลยนะแล้วมันก็มีแบบเนื้อเรื่องอะไรเยอะมากเลยแล้วก็ค่อนข้างจะเบียวจะจัดเลยนะสำหรับคนสร้างเนี่ยแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนนะก็คือของพัชชาเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นการต่อสู้กันระหว่างโตเกียวกูสักอย่างหนึ่งนะปัจจุบันเนี้ยผมมาเช็คดูนะผมไม่เห็นเลยนะคือแบบผมเห็นแค่ story ตามปกติอะผมไม่รู้ว่าผมเข้ามาผิด map หรือเปล่านะหรือว่าเขาลบออกไปแล้วเพราะว่ามันเบียวเกินนะแต่ว่าช่างมันแล้วกันก็อันนี้ผมจะมาอ่านอันที่แบบมันยังอ่านได้แล้วกันนะผมจะเลือกเป็นอ่านแบบไอยา speed แล้วกันนะนี่ Granny Speed ไปเริ่มอ่านกันนะฮะปึ๊บอันนี้เป็นแบบ Blox Fruits Blox Fruits Roblox ทับบี้ TDS มาทุก map เลยในที่สุดฉันก็ทำความสะอาดห้องได้แล้วว้าวไปกระจูอยู่นี่ด้วยฉันยังจำวันนั้นได้ปีศาจตอนนั้นมันทำให้ฉันกลัวทำให้ฉันเกือบจะหัวใจวายไปเลยเนี่ยแต่ไงซะฉันก็รู้สึกหิวแล้วตอนนี้ปกป้องบ้านแล้วด้วย figure ของฉันเอ้ยแต่ว่านายไม่มีชีวิตนี่นะฮ่าฮ่าประมาณแบบลบหลู่นะลบหลู่นึกออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปโอ้ my god นี่มันโตเกียวกูโตเกียวกูเริ่มกำเนิดแล้วนะตอนนี้ อันแล้วหายไปไหนอะตัวละครหายไปแล้วโอ้อันนี้เป็นแบบฉากต่อไปอันนี้เป็น อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ทันจิโร่เอ็กไข่วะเนี่ยเดี๋ยวนี่มันวายแล้วเนี่ยบะหมี่ของน็อตแล้วทำไมน็อตแขนขาดวะเนี่ย น็อตเป็นไรแล้วคนนี้หลับไปเรียบร้อยนะเรียกได้ว่าบะหมี่อื่นและจังหวะนี้เป็นการใช้อาหารที่คุ้มค่ามากเดี๋ยวนุกกลับมานะครับคุณลุงโอเคฉันได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่ในป่าทำไมกันนะอ้าวทำไมฝนมาตกตอนนี้วะเนี่ย โอ้ my god <laughs> นี่แล้วทำไมไม่เดินต่อไปอ่ะต้นไม้มันกันฝนไม่ได้แล้วจะไปหลบในป่าทำไม เอาล่ะต่อไปนะฮะอุ้ยตกใจหมด Ultra ตอนนี้ฝนมันเริ่มตกแล้วไปหาที่หลบก่อนที่พวกเราจะเปียกกันดีกว่าโอเคไปเลยเพื่อนประมาณนั้นผมแบบภาษาอังกฤษสุดยอดมากนะแล้วทำไมมันเป็นดีโอกับไอ้นี่วะเนี่ย <laughs> ดีโอขับรถเลี้ยว โอเคตอนนี้กำลังขับเรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกำลังขับแบบความเร็วสูงโอ้ my god ว้าวว้าวว้าว what the fuck ให้ลงมาเดี๋ยวนี้นะช่วยกูด้วย ดีโอเราตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะดีโอโดนรถทับนะเรียกว่าไม่ต้องใช้ stand แล้วนะโดนรถทับตายแล้วก็จังหวะนี้คนนี้โดนแทงนะฮะแทงอย่างเมามันนี่มันมาจากแคมปิ้งใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยผมจำได้โอ้ไอคนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเตรียมตัวตายได้แล้วไอ้ดีโอ no ให้หยุดนะ what เดี๋ยวนะ เจ๊แกตายเหรอทำไมเจ๊แกไม่มีหน้า เอาฆาตกรงงนะฮะจังหวะนี้ฆาตกรไอคนนี้ก็เหวอโอเคแล้วไงต่อ ปึ๊บพวกนายทำอะไรกันเนี่ยโอ้แล้วจังหวะนี้กำลังโดนแทงนะฮะไม่นะอย่าโอเคดีโอเราไม่ช่วยอะไรเลยดีโอเรียก stand มาเดี๋ยวดีโอไม่ช่วยเลยอ่ะ โอ้เขาเจอแบบยายสเปดอะฮะยายสเปดช่วยแบบช่วยเด็กหญิงคนนี้นะโอ้โหใช้มีดแทงแบบ โคตรจะแหลมอะมีดทะลุกระดูกได้เลยอ่ะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โหศพไม่สวยนะฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันแทงเฉยๆไม่ใช่เหรอแล้วทำไมขามันขาดอ่ะเป็นอะไรเนี่ยเอ้า แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้หายไปไหนอ่ะ และคนนี้มันเอาผ้าจากไหนไม่รู้มาคลุมเพื่อนตัวเองคลุมศพแล้วทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลเล่า <laughs> คลุมทำไมโอ้ my god ดีโอ sad นะฮะดีโอแบบโอ้เดินไปทำทางรถไฟตายแน่นะฮะจังหวะนี้ผมคิดว่าตายนะรถไฟมาแน่นอนนั่นไงเรียบร้อยนะฮะ The Train I love train โอเคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ5 แมพคนไทยที่ถูกลืมใน Roblox ก็แต่ละแมพเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแมพที่ตำนานมากๆเลยนะโดยเฉพาะไอ้ผาไกลกับไอ้ไทย Scary Story เนี่ยแต่น่าเสียดายนะฮะที่ผาไกลเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะ broken จัดๆในโทรศัพท์นะผมก็เลยแบบไม่ได้โชว์โลบอะไรมากมายนะโอเคก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะก็บ๊ายบาย